สวัสดีครับ วันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบของเอ่อ game jam นะครับ Reto Game Jam เอ่อ F F r a t นะครับ ก็แบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ อาจจะใช้เอ่อเวลาค่อนข้างนานด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวคลิปได้เลยครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาถึงสู่ตัว map ครับ ก็ไปด้านทางนี้เลยครับวิ่งขวายาวๆเลยฮะ แล้วก็ตีป้ายฮะ นี่ตีป้าย ตีจนไปเรื่อยๆจนถึงเห็นบันไดนะฮะ นี่ เห็นบันไดแล้วก็ขึ้นมาเลยครับ โอเค ไอ้ด่านเนี้ยมันต้องเล่นสองรอบนะครับ ถึงจะผ่าน ถึงจะผ่าน quest จริงๆนะ โอเค quest แรกก็คือเขาให้เราไปกินคนนะ นี่ฮะ หิวจัดฮะ ลิง ลิงข้างฮะ มันจะแหลกๆนิดนึงฮะ นี่วิ่งไป เก็บชนคนนะ เจอใครก็ชนให้หมด ลิงลิงลิงนะ ไอ้คนตัวเล็กๆเห็นไหมนี่ซิเส้นนะ ไล่กินให้หมด ลิงมันหิวอะ บอกเลยหัวร้อนมากด่านนี้ โอเค จัดไป กว่าจะผ่านได้เล่นเอาปวดนิ้วเลย โอเคครับ ไปไปเอาเอากิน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 ซะกินซะ ลิงบ้า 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 โอเคครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปก็เป็นการตีตึกนะนี่ มาตีตึกแดงตรงนี้สองอันนะ นี่ตีพร้อมกัน จะได้ทีสองตึกเลย ไม่ต้องเสียเวลานะ แต่มันไม่ได้จับเวลาครับ game jam อ่ะ มันคือมาเล่น ยังไงมันก็เออนั่นไอ้นั่นอยู่แล้วครับ นี่ โอเค ได้สามตึกแล้ว ปุ๊บ นี่ครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอเคครับ ก็ตีอะไร quest แรกก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ทั้งหมดสามอันนะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ ตีตรงนี้ครับ จะเป็นออฟฟิศครับ เขาจะให้ตีตึกออฟฟิศ ตีไปเรื่อยๆนี่ ตีหน้าตึกออฟฟิศสามอันนะฮะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้อันหนึ่งฮะ วิธีทำให้มันเหมือนเร็วก็คือแบบว่าต้องคลิกเป็นจังหวะครับอย่าไปคลิกรัวๆ คลิกรัวๆแล้วมันค้างๆด้วยฮะเนี่ยบางที map เป็นอย่างนี้ด้วย มันจะมีแบบจังหวะที่แบบว่าช่วงฮิวตึกอะไรพวกนี้ครับ โอเค ไปทางนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ย ค้างๆหน่อยครับ แล้วก็กดตีฮะ ออฟฟิศ โอเค ก็ตีเข้าไป ตีเข้าไป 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 โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปเดินตรงไปเลยข้างหลังนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็กระโดดไปตามทางนะนี่ สะพานแดงตรงนี้ฮะ วิ่งตรงนี้แล้วก็คุย quest ครับ เทคนิคตรงนี้ครับคือเราวิ่งปุ๊บแล้วก็กดกระโดดขึ้นทันทีฮะเนี่ยแล้วมันตกตรงนี้ตายไม่เป็นไรนะ เวลาเราตาพยายามให้กด เอ่อวิ่งไปปุ๊บแล้วก็กระโดดแล้วก็กดกดขึ้นไปฮะเนี่ยมันจะขึ้นกดขึ้นค้างไว้ครับเนี่ย วิ่งปุ๊บกดขึ้นแล้วมันก็จะเกาะทันทีเลยฮะง่ายๆครับ เนี่ยเกาะนะฮะ แล้วก็เรือมาปุ๊บกระโดด ลงแค่นั้นไม่ยากครับ ตรงนี้ง่ายแต่ไอ้ตรงนู้นนะข้างหน้านู้นนะครับยาก นี่ครับ ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้กดขึ้นนะฮะตกน้ำไม่เป็นไรนะกดขึ้นทันทีมันก็จะรอดครับนี่นะ ได้อยู่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุด save นะครับ โอเคครับเทคนิคแรกนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะติดกันไม่รู้ติดกันตรงนี้หรือเปล่านะให้ดูที่ขาลิงนะครับจะอยู่ตรงท่อนไม้ท่อนที่สองตรงนี้นะเห็นไหม ขยับไปนิดนึงก็ได้อะ เนี่ยประมาณท่อนที่สองตรงนี้ครับแล้วก็กระโดดไปเลย เนี่ยมันจะตกตรงนี้แล้วก็กระโดดไปอีกทีนึง เวลากระโดดให้กดกด ดับเบิลยู ไปข้างหน้าทีนึงด้วยครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบโดดมาง่ายนะโอเคอันนี้ขึ้นมาต่อนะส่วนตรงนี้เนี่ยให้ขามันอยู่ตรงช่องที่สองหรือระหว่างไม้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูตรงขาลิงนำหน้าเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ กระโดดไปนี้ตรงนี้ก่อนเนี่ยแต่จำไว้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ คือเล็งให้ดี โอเคเดี๋ยวผมจะอ่ากระโดดไปก่อนครับนี่ อันนี้ไม่ยากมากครับมันยากแค่ตรงเมื่อกี้นะครับเนี่ย ผมติดอยู่ตรงนี้อยู่พักหนึ่งครับเป็นชั่วโมงแล้วนี่ฮะ เอาให้ขามันอยู่ระหว่างท่อนไม้ท่อนที่สองเนี่ยครับก็กระโดด โอ้กระโดดเลยกันเลยครับเอาอีกทีฮะอีกทีฮะ เอาเป็นคอนเทนต์นะดึงดึงเวลาคนดูเอาไม่ใช่ <laughs> ดึงเกมฮะดึงเกมอะโอเค ยากยากยากเอาเรื่องครับด่านนี้เอาจริง โอเคครับขึ้นไปฮะ ปุ๊บโอเค นี่นะฮะเล็งเล็งครับพยายามเล็งฮะนี่ให้ขามันอยู่ตรงนี้ครับ โอเคแล้วก็ขาอยู่ที่เดิมนะเนี่ยดูขาให้มันพอดีกับไอ้ตรงนี้นะ โอเคแล้วก็โดดลงไปเนี่ยเรา missile มันผ่านไปหมดก่อนนะ โอเคปุ๊บเอาหล่นเงี้ยคือเมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนั้นถูกแล้วครับแล้วเราจังหวะ missile ให้มันหมดก่อนเราอย่าไปยุกยิกมากครับหล่นนะเห็นไหมฮะ โอเคไปต่อฮะ ไปต่อ โอเคครับกลับมาได้ครับกลับมาได้นี่ นี่นะนี่ตรงนี้ฮะพยายามเอาขาไว้ให้ไม้ที่สองเนี่ยเราอ่ามันมันต้องอยู่ตรงนี้ตรงกลางขาไม้นะ ไม่งั้นโดดลงมามันจะหล่นนะเนี่ยตรงนี้อ่ะปุ๊บมันก็โดดไป เรา missile ไปปุ๊บแล้วก็โดดอย่างนี้ฮะเนี่ย ขวาปุ๊บ เราขึ้นมาโอเคนะผ่านแล้วเนี่ยโอ้ยขึ้นเลยกว่าจะผ่านกว่าจะหาเทคนิคตรงนี้ได้เล็งอยู่ตั้งนาน โอเคครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเสี่ยงมากนะถ้าถ้าเพื่อนๆตกตกตายระหว่างตกตกตรงตึกเนี่ยมันจะต้องกลับไปเกิดจุดใหม่เลยนะนี่ค่อนข้างยากเลยนะ เนี่ยครับแล้วก็จะเห็นครับเขาว่า hard attack ใช่ไหมคืออีกรอบเวลาเราเล่นรอบที่สองอ่ะคือเราพอเรารับ quest นี้ปุ๊บเราก็ปล่อยให้เวลาหมดไปเลยครับสิบเจ็ดนาทีเราก็ไม่ต้องเล่นอะไรคือยังไงมันต้องเล่นสองรอบอยู่แล้วครับโอเคแล้วก็โดดลงมา อ้าวตายครับ นี่เลยเป็นไงเป็นเรื่องเลยครับเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ผมไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยแล้วกันโอเคครับเราก็กลับมาจุดเดิมหลังจากที่เราตกไปอีกหลายรอบแล้วครับมันเป็นคอนเทนต์นะฮะโอเค เราก็เตรียมตัวนะกระโดดไปทางนี้ฮะ มาทางตึกนี้ฮะโอเคสองตึกนี้แล้วก็โดดไปทางนี้ฮะขึ้นข้างบนตึกนะ อันนี้เตรียมออกซ้ายนะ ปุ๊บ โอเคแล้วกดขึ้นไป จริงๆตรงนี้ด้านซ้ายมันจะมีเอ่อรั้วไม้อยู่แต่เราให้เรากระโดดรั้วไม้ไปด้านหลังแทนนะ ก็ออกซ้ายแทนนะอุ๊บโอ้เกือบตายฮะอย่าให้ตกพื้นนะตกพื้นนี่คือตายอย่างเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเราเราจะออกมาทางทะแยงตรงเนี้ย วิ่งมาเนี้ยโอเคครับ ด้านนี้นะโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็ออกซ้ายทีนึงนะ โอเคปีนตึกฮะเนี่ยไอตัวนี้มันชอบกระเด็นออกมาครับโอเค พอเรามาถึงตึกนี้ปุ๊บเราก็ขึ้นไปเลยนะครับนี่หลังจากที่พลาดมานานแล้วไอ้เครื่องบินเนี่ยเราไม่ต้องสนใจมันนะไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรครับหนีขึ้นไปข้างบนสุดอย่างเดียวครับ โอเคครับ นี่ครับไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา ก็ทุบทุบทุบอะไรแถวๆนี้ครับสักทีสองทีฮะ เดี๋ยวรอรอเวลาแป๊บนึงฮะผมจำไม่ได้ว่ามันทำยังไงนะรู้สึกว่า อ่า เนี่ยครับโอเคเรียบร้อยครับก็เนี่ยครับเมื่อกี้จะเป็นเห็น quest สีแดงใช่ไหมครับ quest สีแดงคือเราทำรอบเราก็รอเวลาให้มันครบเออยี่สิบนาทีแล้วก็จะ quest มันก็จะติ๊กถูกครับโอเคครับก็ quest ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมไปเล่นรอบใหม่มามันจะเร็วกว่าเดิมนะครับก็เป็นการตัดต่อนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับลิงบ้าบ้าครับโอเคครับไปแล้วครับ